นะครับต้องหวด2คะแนน เหี้ย2คะแนนไอ้ยานี่เป็นไง ตัดกลางไปแล้ว อ้อมหลังมาโดนดีด
โอ้ย
ลูกค้ากูแม่งโคตรเยอะ
โอ
ไอ้
้
เป็นไงเป็นไงเอาไหมเอาไหมเช็คไหมเช็คไหมเคาะที่เคาะยางแบบว่าแบบดีๆเลยสัตว์ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย แต้มเท่าไหร่โอ้โหนี่ดูความผิวโดนหลอกไปหนึ่งทีครับ โอ้ยเสียหมาเลย หลอกหลงเลยจ้า แย่แย่ทำเลยวะ เกาหน่อยเกาหน่อย เต็มเต็มบอกเลย
ดูคลิปนี้
ห้ามใส่หูฟัง โดนพี่เอรอแล้วพี่เอตัดหลังไปแล้ว ไอ้บอยอีกแล้วเหรอวะ ไอ้ยาสี่ลูกติดเปล่าไม่ได้เว้ย นี่ไงร้อนขาเป็นไง มาเกาเล่นเกาเล่นลองหน่อย2คะแนนไว้ใจได้เลย ไอ้สัตว์ไม่ลงเลยเฮีย พี่เอเออเป็นไงมันง่าย้ไปพ่อคิดดีกว่า
โอ
ไอ้ พี่หน่อยพี่หน่อยกันหน่อยกันหน่อยเล่นยากหน่อย3คะแนนตั้งท่ายิง
เอ้ย
ไอ้เหี้ยโกงโตดแม่ง
ยัง
ไอ้จ้า โอ้โหใครยิงวะพี่15-12ขอบอลกลางนี่บอลกลางขอแล้วเฮ้ยครูบอยยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยยัดไปหน่อยให้ครูบอยหน่อย เนี่ยครูบอยขอบอลพลิกในนะยังไม่เห็นเลยโอ้โหเนี่ยไอ้แย้มึงแรงน้ำใจสัตว์ เป็นกูกูยัดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยว่างๆเนี่ย2คะแนนเอ้ย ดีเว้ยคนละลูกคนละลูก3กับ2เก่าจัดหน่อยเก่าจัดหน่อย นั่นแหละว่างโคตรสวยงามหมุนไปหมุนไปสกินสกินสกิน อายา เล่นหน่อยเล่นหน่อยบูหน่อยบูหน่อย บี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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ขอบอลมาขอบอลมา เล่นเอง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 สวยงาม
โอ้ย
อย่าส่งลึกเกิน
ใช่
เพราะว่าต่อให้ส่งได้เมื่อกี้รับมันก็อยู่ลึกฝั่งนู้นแล้วมันเล่นไม่ได้ต้องแบ็กกลับมา แต่ก็ว่าน่าจะมันกว่าเพราะมันก้ำกึ่งไง อ๋อ4คะแนน เอาละพี่เอโอ้โหไม่ได้จังหวะวิ่ง จังหวะวิ่งยิงนี่แหละทีเด็ดเลย เป็นไงส่ง โอ้
โอ้ยพี่เอ
เอาแฮนด์เฟก
พี่มือหน่อยนึง
พี่เอหลอก เอ้ยเข้าลายเป็นไงแซด
เอา
บอยเรียกกำลังใจเพื่อนร่วมทีม นี่ของบอลเนี่ย ไอ้ยาเต้นอ้าวโดนเจ็บทง ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วทีมข้ามว่างโคตร โดน โอ้โหท่าโยก
หมดแล้ว
โอ้โหนี่มันท่าผิว